Sis to Sis
โอ้มีสไตล์
ลิปสติกที่คุณควรมี
แค่
ใช้ได้
แป๊บเดียว
สวยได้ทั้งวัน
ด้วย
แค่มี Sis to Sis ใช้ได้ทั้งทา
ลิปสติก ทั้งปาก
ปาก
ทั้งแก้ม
แก้ม
ทั้งตา
ตา สามอย่างครบจบแค่ Sis to Sis
แค่พริบตา
Sis to Sis ใช้ทา Sis to Sis ใช้ปัด Sis to Sis ใช้ทาขอบตา สวยทั้งวัน